ก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการนิยมพระสมเด็จกันเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 16 กันแล้วนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะแป๊บๆก็ EP ที่ 16 กันแล้วเลย เหมือนเดิมครับ รายการละ 300 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ องค์ละ 300 บาทเลย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจปิดพระนะครับ @ID Line pluck00123 หรือเป็นเบอร์โทรนะครับ 0886195325 ที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ วันนี้ไม่รอช้ากันเลยนะครับ เป็น EP แรกกันเลยเป็นรายการแรกกันเลยนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับอาจารย์ทุกท่านนะลืมบอกโปรโมชั่นกันไปเลย โปรโมชั่นครับอาจารย์ทุกท่าน ใครซื้อครบ 1,000 บาท รับไปเลยครับ สมเด็จรุ่นแตกลายงาจากวัดระฆังแท้นะ1องค์ไปเลยนะครับ อาจารย์ท่านสวยๆแบบนี้เลย หรือว่าท่านใดแบบอยาก ได้แบบบูชาแยกนะครับ องค์ละ250เลย ไม่รอช้ากันเลยนะครับ ท่านใดสนใจปิดพระก็แจ้งเลข EP แล้วก็แจ้งรายการที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ เพื่อสะดวกในการปิดพระเลย รายการแรกเลยครับอาจารย์ทุกท่านนะ รายการแรกครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเลยนะอาจารย์ทุกท่าน สวยๆแบบนี้เลย เก่าถึงยุคแน่นอนสวยๆแบบนี้เลยครับ ชอบเนื้อหาแบบนี้ทักมาปิดกันได้เลยครับ มีรอยยุบรอยย่นครับ พิมพ์สวยๆขอบตัดๆสวยๆแบบนี้เลยครับอาจารย์ทุกท่านนะ ชอบก็ทักมาปิดกันได้เลย รายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ก็มาทั้งหมด30 รายการนะครับ อาจารย์ทุกท่านชอบรายการไหนก็ทักมาปิดกันได้เลย อย่าช้านะครับ ช้าก็หมดอดเลย เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลย รายการแรกครับเปิดมาด้วยพิมพ์เกศบัวตูมเลยต่อไปเลยครับ รายการที่2ครับ รายการที่2ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อาจารย์ทุกท่านเป็นเกศจดซุ้มนะอาจารย์ท่านองค์นี้เกศจดซุ้มเลยสวยๆเลยครับ มีคราบแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยครับ ฐานสิงค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะอาจารย์ท่านองค์นี้สวยๆแบบนี้เลย ฐานสิงสวยๆเลยนะครับ ชอบเนื้อหาแบบนี้ทักมาปิดกันได้เลยครับคราบแคลไซต์หนาๆครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันเลยร่องแขนลึกครับ สวยๆเลยครับ เนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านข้างกันเลยสวยๆเลยครับอาจารย์ทุกท่านนะ ท่านใดดูไม่ชัดก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ เนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านนะ สวยๆเลยครับรายการที่2นะครับ ต่อไปเลยรายการที่3ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศ จดซุ้มนะอาจารย์ท่านองค์นี้เกศจดซุ้มเลยมีเส้นชายจีวรบางๆให้เห็นนะอาจารย์ทุกท่านเป็นพิมพ์ใหญ่ครับชัดเจนครับ สวยครับ มีเม็ดขาวเม็ดดำมีให้เห็นนะครับอาจารย์ท่านนะองค์นี้ มีความหดตัวของพระอยู่เลยรายการที่3นะครับ มีพระกำแพงซุ้มกอครับเม็ดมวลสารครับ ขังๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่3ครับ มีความหนึบครับองค์นี้ ความหดตัวของพระเลยนะฮะด้านหลังครับด้านหลังเป็นรอยกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านนะ อาจารย์ทุกท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยครับ รายการที่3นะครับต่อไปเลยรายการที่4นะครับ รายการที่4ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีหน้ามีตาเลยองค์นี้เป็นพิมพ์มีหน้ามีตานะครับ เกศจดซุ้มนะครับมีแบบสวยๆเลยอาจารย์ท่านนะ แตกลายงานะครับอาจารย์ท่านองค์นี้แตกลายงาสวยๆเลย ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดเลยครับ สวยๆอีกหนึ่งองค์เลยครับเนื้อหาด้านข้างครับ ชอบองค์ไหนก็ทักมาปิดกันได้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะเนื้อหาด้านข้างครับ ต่อไปครับเนื้อหาด้านหลังเลยอาจารย์ทุกท่านเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังเรียบครับ มีเม็ดมวลสารครับผงถ่านก้านธูปครับพระกำแพงซุ้มกอมีให้เห็นเลยเม็ดดำก็มีให้เห็นสวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่4นะครับ รายการที่5ครับ รายการที่5เลยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจดซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้มีคราบแคลไซต์คราบไข่ขึ้นหนาๆทั้ง ทั่วองค์พระประมาณนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยคราบไข่หนาๆแบบนี้เลยนะ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ องค์ละ300 บาทเท่านั้นเลยส่งฟรีด้วยนะอาจารย์ทุกท่าน เก็บเงินปลายทางเราก็มีเลยนะหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับอาจารย์ทุกท่านนะ เป็นหลังเรียบเลยองค์นี้เป็นหลังเรียบเลย รอยแยกก็มีให้เห็นครับสวยๆแบบนี้เลยครับคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยรายการที่5ครับ ต่อไปเลยรายการที่6ครับ รายการที่6ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านมีเส้นชายจีวรครับพิมพ์ใหญ่ครับดูง่ายดูสบายตาครับเกศจดซุ้มนะองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลย ฐานสิงสวยๆเลยครับอาจารย์ทุกท่านองค์นี้มีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นจางๆนะองค์นี้มีเห็นจางๆอยู่นะอาจารย์ทุกท่าน ซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันเลยครับ คราบแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์พระแบบนี้เลยเนื้อหาด้านข้างครับ เนื้อหาด้านข้างครับ ตัดสวยๆแบบนี้เลยครับ รอยปีรอยแยกเลย เนื้อหาด้านหลังครับเป็นรอยกดกาบหมากนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ รอยกดกาบหมากเลย สวยๆเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยครับ มีรอยปิดรอยแยกอยู่นะอาจารย์ท่านองค์นี้รายการที่6นะครับต่อไปเลยรายการที่7ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้ สวยแบบนี้เลย เกศจดซุ้มครับเนื้อหาออกแห้งๆนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ออกแห้งๆเลยเป็นเนื้อผงออกแห้งๆเลยครับอาจารย์ทุกท่านนะ ปกกระบอกสวยๆแบบนี้เลยเก่าถึงยุคแน่นอนองค์นี้เนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังกันเลย เนื้อหาด้านหลังเป็นหลังเรียบครับมีรอยปั๊มตายางสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ สวยๆเลยครับ ทักมาปิดกันได้เลยรายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะ ต่อไปเลยครับรายการที่7ต่อไปขออภัยครับเป็นรายการที่8นะอาจารย์ทุกท่าน เป็นรายการที่8เลย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับมีเส้นชายจีวรตรงนี้ครับสวยๆแบบนี้เลยพิมพ์ใหญ่สวยชัดเจนเลยนะอาจารย์ทุกท่าน ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลย พุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้พุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยสวยๆแบบนี้เลย มีเส้นรางใต้น้ำครับเส้น สวยๆแบบนี้ครับเนื้อหาด้านข้างครับขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบครับ เม็ดมวลสารครับผงถ่านก้านธูปมีให้เห็นเลย ปูนเปียกหอยสวยๆเลยครับอาจารย์ธนาองค์นี้ รายการที่8ครับต่อไปครับรายการที่9ครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะอาจารย์ท่านขออภัยครับอาจารย์ท่านเป็นพิมพ์ปกโพนะอาจารย์ท่านองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพเลย สวยๆเลยครับมีคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลย ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะครับ องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะ สั่งเยอะเราก็มีลดอยู่นะอาจารย์ทุกท่านทักมาแบบ สอบถามกันได้เลยถ้าเอาเยอะผมก็มีลดให้อยู่นะ หรือว่าซื้อครบยอดเกิน 1,000 ก็แจกพระไปเลยพระแท้การันตีแท้ด้วยจากวัดระฆังเลย เนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านนะ หลังเรียบเลย ต่อไปครับรายการที่10ครับ รายการที่10ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านนะ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเลย ร่องแขนลึกครับ อก สวยๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน ออกล่ำๆนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ซุ้มออกล่ำๆเลย ออกล่ำๆเลยครับมีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับ4มุมเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ หรือเส้นบังคับพิมพ์ก็ได้นะครับเรียกเส้นบังคับพิมพ์ก็ได้เลย ด้านข้างครับเนื้อหาด้านข้างเลย เนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลังสังขยาจัดๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่10เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยรายการที่10นะครับองค์ละ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ลูกค้าประจำก็สั่งกันมาเรื่อยๆเลย ต่อไปครับ รายการที่11นะครับอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่11ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อออกไปทางสังขยาเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะมีเม็ดขาวก้อนขาวให้เห็นครับ คราบแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์พระแบบนี้เลยนะบางจุดบางๆแบบนี้เลย แต่เก่าถึงยุคแน่นอน มีเส้นบังคับพิมพ์สวยๆเลยนะฮะด้านข้างครับขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย มีเม็ดขาวก้อนขาวครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ เนื้อหาด้านหลังครับเม็ดขาวก้อนขาวสวยๆแบบนี้ครับ มีเม็ดดำให้เห็นผงถ่านก้านธูปครับพระกำแพงซุ้มกอครับ มีให้เห็นอยู่นะอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่11นะครับ ต่อไปเลยรายการที่12นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านเกศทะลุซุ้มเลยองค์นี้ สวยๆเลยครับมีเม็ดมวลสารครับ เม็ดพุทธคุณครับ ผงถ่านก้านธูป เม็ดขาวครับมีให้เห็นเลยองค์นี้เม็ดขาวก้อนขาวครับ เนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเนื้อหาเป็นรอยกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ นี่เม็ดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลย เม็ดขาวก้อนขาวนี่จัดจ้านมากองค์นี้อาจารย์ทุกท่านนะ รายการที่12เลยครับแคปหน้าจอก็ได้นะหรือว่าพิมพ์ รายการที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่อไปเลยครับ เป็นรายการที่13ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ก็ออกแห้งๆอีกหนึ่งองค์เลย สวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะสวยๆแบบนี้เลย รายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ ดูเนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังแห้งๆแบบนี้เลยมีรอยปั๊มตายางสีแดงแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะรายการที่13นะครับ ต่อไปเลยรายการที่14นะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เนื้อออก แก่งๆเลยหนึกแก่งเลยอาจารย์ท่านองค์นี้ สวยๆเลยครับ รายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะ มีความหดตัวของพระอยู่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้อ่ะ สวยๆเลยครับรายการละ300 บาทเท่านั้นเลย ดูเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ มีเม็ดมวลสารเม็ดขาวก้อนขาวให้เห็นเลยสวยๆเลยครับ มีรอยปีรอยแยกให้เห็นอยู่นะ รายการที่14นะครับต่อไปเลยรายการที่15ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่เลยองค์นี้ เกศออกไปทางพาดซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้พาดซุ้มเลยไม่ได้ทะลุซุ้มนะเป็นเกศพาดซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านนะ ครับ ครับลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะมีเส้นรางใต้น้ำครับองค์พระออกขาวๆครับออกไปทางปูนเปลือกหอยเลยอาจารย์ทุกท่านนะออกไปทางปูนเปลือกหอยเลยอ่ะ นี่ครับลงรักเก่าๆมาแบบนี้เลยครับซุ้มค่อนข้างสมมาตรสวยๆแบบนี้เลยเนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ เป็นรอยสังขยานะอาจารย์ทุกท่านนะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่15นะครับต่อไปเลยรายการที่16นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยกำแพงเพชรเลยองค์นี้หรือพิมพ์เรียกว่าพิมพ์ลุงพุทธก็ได้นะอาจารย์ทุกท่านนะมีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับ องค์นี้น่าจะแช่น้ำมนต์มาด้วยนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ แช่น้ำมนต์มาเลยอ่ะ สวยๆเลยครับฐานสิงห์ชัดๆแบบนี้เลย รายการที่16นะครับเนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นรอยกดกาบหมากนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เป็นรอยกดกาบหมากสวยๆแบบนี้เลยรายการที่16นะครับ ต่อไปกันเลยรายการที่17นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขออภัยครับอาจารย์ทุกท่านนะ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยมีคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน สวยอีกหนึ่งองค์เลยครับมีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับ มีครับแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์พระครับองค์นี้สวยๆแบบนี้เลย เนื้อหาด้านข้างครับ ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นรอยกดกาบหมากนะอาจารย์ทุกท่านสวยๆแบบนี้เลย รายการที่17นะครับต่อไปครับรายการที่18ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้มีเม็ดเขียวตรงนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยครับมีเม็ดมวลสารครบเลยองค์นี้ผิวเปิดมาแบบนี้เลย ผงถ่านก้านธูปครับ พระกำแพงซุ้มกอครับเม็ดดำมีให้เห็นครับ เม็ดขาวไม่แน่ใจเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ ดูข้างๆก่อนครับ เนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับ นี่เลยเม็ดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ เม็ดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยตรงนี้ก็เม็ดมวลสารครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยรายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะ องค์นี้ ต่อไปเลยครับรายการที่18นะอาจารย์ทุกท่านรายการที่18เลย เกศทะลุซุ้มหรือเปล่าองค์นี้อาจารย์ทุกท่านนะขอไปขอดู เกศทะลุซุ้มครับอาจารย์ท่านพิมพ์ใหญ่ครับ ซุ้มค่อนข้างหนาเลยองค์นี้มีความหดตัวครับแตกลายงาเบาๆเลยองค์นี้ ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้ครับ ด้านข้างครับ ชอบก็ทักมาปิดกันได้เลยนะองค์ละ300 บาทเท่านั้นเลย ต่อไปครับเนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านมีเม็ดขาวก้อนขาวครับพระกำแพงซุ้มกอเม็ดเขียวมีให้เห็นตรงริมนะอาจารย์ทุกท่านนะ สวยแบบนี้เลยผงถ่านก้านธูปครับ มีเม็ดมวลสารครบเลยนะอาจารย์ทุกท่านรายการที่19ครับต่อไปครับรายการที่20ครับ รายการที่20ครับ เม็ดมวลสารองค์นี้ครับ โรยหน้าพิมพ์มาแน่นอนหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ทุกท่านนะดูนะครับ โอ้เม็ดขาวก้อนขาวพระกำแพงซุ้มกอเม็ดเขียวครับเม็ดดำผงถ่านก้านธูปครับจัดจ้านมากเลยนะหาแบบนี้นะอาจารย์ทุกท่านองค์ละ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ใครยังไม่มีเช่ามีบูชาก็แบบบูชาไว้ที่บ้านกันได้นะ เนื้อหาด้านหลังครับ โหเม็ดมวลสารด้านหลังครับสวยๆแบบนี้เลย เม็ดมวลสารจัดๆแบบนี้เลยนะรายการที่20ครับต่อไปครับรายการที่21ครับ เอาเหลืองๆครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจดซุ้มเลยองค์นี้ซุ้มค่อนข้างสมมาตรครับมีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นนะองค์นี้นะอาจารย์ทุกท่านดูนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยอีกหนึ่งองค์เลยนะหาด้านข้างครับมีรอยปีรอยแตะรอยแยกจากการตัดนะอาจารย์ทุกท่านนะ เม็ดมวลสารหลักครับมีให้เห็นสวยๆแบบนี้เลย สวยนะอาจารย์ทุกท่านนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วทักมาปิดกันได้เลยเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังเรียบครับเม็ดมวลสารของฐานก้านธูป เม็ดขาวมีให้เห็นเลย รายการที่21นะครับ ต่อไปเลยรายการที่22ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เกศทะลุซุ้มเลย ออกล่ำๆนะองค์นี้ร่องแขนลึกนะครับเป็นอกกระบอกเลยองค์นี้ออกล่ำๆครับซุ้มข้างๆล่ำเลยองค์นี้มีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นครับอาจารย์ทุกท่านนะดูนะสวยนะอาจารย์ทุกท่าน ฐานสิงก็สวยพิมพ์ชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยครับเส้นชายจีวรมีให้เห็นครับสวยๆเลยครับรายการที่22นะครับเนื้อหาด้านข้างครับ ชอบก็ถูกใจกันมาได้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ ต่อไปครับเนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังสังขยานะอาจารย์ทุกท่านหลังสังขยาจัดๆแบบนี้เลยรายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะอาจารย์ทุกท่านส่งฟรีด้วยมีเก็บเงินปลายทางเลยหลังสังขยาสวยๆเลยครับ ต่อไปเลยรายการที่23ครับ รายการที่23ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจดซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้มีคราบไข่ขึ้นทั่วทั้งองค์พระแบบนี้เลย ลองแขนห่างครับไหล่ซ้ายยกขึ้นนิดนึงเลยอาจารย์ทุกท่านนะ สวยไหมครับมีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับหรือเส้นบังคับพิมพ์สวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่าน ต่อไปครับเนื้อหาด้านข้างครับ สวยๆแบบนี้เลย มีรอยปิรอยแยกสวยๆเลยครับเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้ ขออภัยครับเป็นรอยหลังกดกาบหมากนะอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยรายการละ300 บาทเท่านั้นเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ EP รายการที่23ครับต่อไปครับรายการที่24ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจดซุ้มเลยองค์นี้คราบแคลไซต์ขึ้นก็หนาอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ ชอบท่านชอบองค์ไหนก็ทักมาปิดกันได้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ ดูเนื้อหาด้านข้างครับ เนื้อหาด้านข้างก็สวยเลย เนื้อหาด้านข้างครับดูเนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้เป็นหลังเรียบสวยๆแบบนี้เลยรายการละ300 บาทเท่านั้นเลย โอเคครับต่อไปครับรายการที่25ครับ รายการที่25ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านนะเกศทะลุซุ้มเลยองค์นี้พุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยกำแพงเพชรนะอาจารย์ทุกท่านใบหน้าเป็นรูปเสี้ยวครับ เป็นรูปเสี้ยวครับ มีเส้นบังคับพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยองค์นี้แช่น้ำมนต์มาอีกองค์แน่นอนเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ แช่น้ำมนต์มาสวยๆเลยเนื้อหาด้านข้างครับ ขอบตัดนะอาจารย์ทุกท่านนะสวยๆเลยครับ เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังกด ขออภัยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะเป็นรอยมีรอยปูไต่เยอะๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ เหมือนจะเป็นรอยปูไต่นะอาจารย์ทุกท่าน มีลายแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยรายการที่25ครับต่อไปเลยครับรายการที่26ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้เกศทะลุซุ้มเลยพิมพ์สวยพิมพ์ชัดเจนมากนะอาจารย์ทุกท่านดูครับ พิมพ์สวยพิมพ์ชัดเจนมากองค์นี้ ฐานสิงห์นี่สวยเลยอาจารย์ทุกท่านนะ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันเลยเกศทะลุซุ้มครับองค์นี้สมบูรณ์แบบมากเลย นี่ครับแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์พระแบบนี้เลยนะ สวยเลยครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ก็ตัดสวยๆแบบนี้เลยด้านข้างครับขอบตัดครับสวยๆเลยนะ อาจารย์ทุกท่านชอบก็ถูกใจก็ใช้ก็ซื้อเลยครับ <laughs> เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านตรงนี้เป็นลายรอยกดกระดานเลยมีเม็ดมวลสารผงฐานก้านธูปเม็ดขาวครับเม็ดดำมีให้เห็นเลยองค์นี้เม็ดมวลสารจะจัดแบบนี้เลยรายการที่26นะครับ ต่อไปเลยรายการที่27ครับ รายการที่27ครับ ออกไข่ไข่ครับองค์นี้ มีคราบไข่ติดสวยๆแบบนี้เลยซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันนะอาจารย์ทุกท่านนะ เนื้อหาด้านข้างครับ สวยๆเลยนะเนื้อหาด้านหลังครับ เนื้อหาด้านหลังครับ นี่ EP ที่รายการที่27นะครับอีก3รายการเลยจะหมดกันแล้วนะอาจารย์ทุกท่านวันนี้ก็มาทั้งหมด30รายการเลยครับต่อไปครับรายการที่28ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เกศทะลุซุ้มครับ ฐานแข้งฐานสิง คมชัดเลยองค์นี้ พิมพ์สวยพิมพ์ชัดเจนครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรเลยองค์นี้สวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่านมีใบหูให้เห็นครับทั้งสองข้างเลย ชอบก็ทักมาปิดกันได้เลยนะครับเนื้อหาด้านข้างครับขอบตัดครับ ขอบตัดครับสวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่านนะ ดูไม่ทันก็ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยแอดมาหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้ครับ เนื้อหาด้านหลังครับเป็นรอยกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่าน สวยๆเลยครับ รายการที่28ครับ ต่อไปครับรายการที่29ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับ ร่องแขน ออกลึกนะอาจารย์ทุกท่านมีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นชัดเจนเลยนะตรงนี้นะ อาจารย์ทุกท่านดูเลยครับเส้นรางใต้น้ำชัดมากองค์นี้ ออกแก่งๆครับเนื้อหาออกแก่งๆเลย มี เส้นขอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์ให้เห็นอยู่นะเนื้อหาด้านข้างครับ ดูเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังสังขยาสวยๆแบบนี้เลย รายการที่29ครับ ท่านใดดูไม่ทันก็ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะต่อไปครับรายการที่30ครับเป็นรายการสุดท้ายเลยองค์นี้ เกศทะลุซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เกศทะลุซุ้มเลยซุ้มค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยสมมาตรนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้สวยๆเลยครับ มีครับแคลไซต์ขึ้นรอบท่อตัวองค์พระเลย เนื้อหาด้านข้างครับ ชอบก็ทักมาปิดกันได้เลยหรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลย เนื้อหาด้านหลังครับ มีรอยปิรอยแยกครับเม็ดมวลสารผงฐานก้านธูปเม็ดขาวครับเม็ดดำมีให้เห็นเลย เม็ดขาวนี่จัดจ้านหน่อยนะรายการที่30เลยนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ30รายการวันนี้ เป็น EP ที่15นะครับ ขออภัยครับเป็น EP ที่16นะครับอาจารย์ทุกท่านเป็น EP ที่16นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่ดูจนจบคลิปเลยวันนี้ก็ขอลาอาจารย์ทุกท่านไปก่อนเลยนะขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาดูขอบคุณมากจริงๆขอบคุณครับ